สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอ
คำจำกัดความที่ว่า พี่ชายที่แสนดี
โอ้โหพี่เอกกี้นะ
เมฆดูสวยงาม เมื่อยามมองฟ้าฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กงานดูมือไขว่ คว้าเอา สูงจังอยากตัวโตสูง จ้องมองแสนนาน พี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาใกล้ แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูงทันจ้องมองบนฟ้านั้นเอื้อมมือถึงจันทร์ จะเอาเป็นของเรา ครั้งโดนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอง ครั้งนอนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใคร เขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ฟ้าคงไกล ไป ขี่คอพี่สูงเอ จูบจนฉันโต พี่คงยังรักและคอยเป็นห่วงแสนห่วง เมื่อผิดหวังให้กำลังใจ ทั้งดวง น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา เมื่อยามท้อใจ จ้องมองบนฟ้านึกตอนเป็นเด็กเล็กนั้น ขี่คอจนเกือบสวงทันเอื้อมมือให้ถึงจันทร์บอกเอาไว้นะ พี่ชายที่แสนดี
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ปรัศนีหมายเลขสองเปิดตัวมาด้วยเพลงที่ไม่มีใครไม่รู้จักเพลงดังของเธอคนนี้คุณอุ้ยรวิวรรณจินดา คุณต้อมคุณโตโต้คิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
ตอบเลยนั่นแหละเราคิดแล้วอย่างที่เราบอกห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบของเราครับ
พี่เอกกี้เลยอ่ะ
พี่เอกกี้ต้องนำแล้ว
นี่
นี่คือแบบศิลปินที่แบบเราฟังสมัยตั้งแต่เราเด็กๆอ่ะอยู่แบบมัธยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลงเนี้ย ตอนที่เพลงดังๆน่าจะประมาณสักมมัธยมอ่ะเนอะมหนึ่งมสองมสามอะไรอย่างเงี้ยพี่ชายที่แสนดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ เดามีความใกล้เคียงมาก ขอลงมาอีกนิดนึงแล้วกันห้าสิบแปด
หรอ
คุณเอกกี้บอกห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
แอร์บอกหรอทำไมครับ
คือด้วยความที่รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นตำนานอ่ะก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอาจจะมีความแตะเลขหกได้ไหมแต่ว่าหน้าพี่อุ้ยหรือว่า ความสวยเนี่ยยังสวยมากๆอยู่เลยถ้าอย่างนั้นหนูขอหกสิบแล้วกันค่ะ
คุณแอร์บอกหกสิบครับมาที่หมอฤทธิ์ครับ
ผิวพรรณ ดูไม่ถึง ใช่ถึงแม้ว่าจะเป็นความแบบเป็นตำนานที่เราฟังเพลงมานานแล้วนะครับ ครับห้าสิบ เจ็ดพอครับ
หมอฤทธิ์ห้าสิบเจ็ดมาที่คุณแจ็คครับ
ผมเนี่ยชอบฟังเพลงเก่าๆนะตอนแฟนฉันและได้มีโอกาสเนี่ยฟังพวกพี่ๆวงชาตรีนะครับพี่แหวนนะครับแล้วก็ได้มีถามพวกพี่ๆผู้กำกับ เขาก็บอกว่าพี่อุ้ยเนี่ยอายุจริงๆเนี่ย หกสิบเอ็ดครับ
โอ้โหบอกเลยเหรอ
หกสิบเอ็ดเลยครับ
โอ้โหนี่ดูแบบลึกซึ้ง
นี่นี่นี่เรื่องจริงนะ
อันนี้
คือพูดแบบ
เหมือนจะร้องไห้เลยเนี่ยดีใจใช่ไหมเนี่ย
คือเขาจะโกหกเราทำไมอ่ะ
เออ
เออหกสิบเอ็ดอ่ะก็คือถูกเลย
ต้อมกับโตโต้ตอบครั้งแรกห้าสิบเก้าปีและคุณยังมีสี่ตัวช่วยคือคนดัง close up ความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัศนีหมายเลขสองไหมครับ
ความทรงจำครับ
ใช้ตัวช่วยความทรงจำ
ความทรงจำน่าจะเป็นอัลบั้มชุดแรกนะคะ อัลบั้มชุดแรกชื่อรุ้งอ้วนค่ะแล้วก็ออกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ
เอาละ สิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ห้าสิบเก้าปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ สิบห้าวินาทีครับ ถ้าจะเปลี่ยนต้องกดนะครับ
หกนะ
กดเปลี่ยนคำตอบครับ เปลี่ยนจากห้าสิบเก้าปีเป็น
หกสิบเอ็ดครับ
หกสิบเอ็ดปี ปรัศนีหมายเลขสองครับคุณอายุหกสิบเอ็ดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับโอ้โหเอาละสิ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ อุ้ยค่ะ รวิวรรณจินดาค่ะ
พี่อุ้ยอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้าค่ะ
ห้าสิบเก้าปีคุณตอบถูกแล้ว
พี่บอกแล้วว่าเลขสวยมากเห็นไหม
ครับ เอาล่ะมาคุยกับพี่อุ้ยดีกว่า
ค่ะ
พี่อุ้ยครับเพลงพี่ชายที่แสนดีนี่พี่อุ้ยเคยนับไหมว่าร้องเพลงนี้มากี่ครั้งแล้วอะ
ค่ะ เอ่อ ตอน ตอนแรกๆเลยเนี่ย ตอนที่ ตอนที่ไปไปเล่นที่ไหน ไปเล่นทัวร์คอนเสิร์ตที่ไหน ก็จะต้องร้องเพลงนี้ แล้วก็แบบมีความรู้สึกว่า โอ๊ย ทำไมแบบร้องแล้วก็มีการแบบ encore นึกออกไหมคะคือ
ร้องอีกเออ
คือต้องร้องอีกตอนท้าย ไม่ยอมให้ลงจากเวที เอาร้องอีกที อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ตอนนั้นก็เริ่มมีความรู้สึกว่า เฮ้ย อยากรู้จริงว่าร้องมาเท่าไหร่แล้วก็เริ่มนับ เลิกนับไปเนี่ยประมาณสักตอนมันประมาณ สองพัน กว่าเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเริ่มไม่รู้ขี้เกียจจะนับแล้วไม่นับดีกว่าแต่นั่นคือ
โอ้โห
ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ
นี่คือยี่สิบปีที่ที่แล้วร้องไปเป็น
<laughs>
สองสามพันเที่ยวแล้ว
ใช่
มาอีกยี่สิบปีนี้ไม่รู้อีกเท่าอีกเท่าไหร่
ก็ไม่รู้ใช่ทุกเวทีเลยค่ะ
ได้ข่าวว่าไปเล่นคอนเสิร์ตนี่ห้างแตก
<laughs>
เป็นยังไงครับพี่ช่วยอธิบายนิดนึง
ตอนสมัยนั้นไม่รู้ว่าน้องๆคงเกิดไม่ทัน แต่แบบว่าย้อนกลับไปเนี่ย
อ่า
เมื่อก่อนเนี้ยที่สถานที่ที่เล่นคอนเสิร์ตมันไม่ได้มีเยอะใช่ไหมคะ มันจะมี เอ็ม บี เค Hall ที่อยู่บน บน เอ็ม บี เค ระหว่างที่กำลังซ้อมอยู่ก็เลยแบบ เอ้ยอยากลงมาเดินเล่นครับ เอ็ม บี เค ไม่เคยเดินห้าง เดินลงมาเสร็จก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าน่าจะเป็นเด็กมหาวิทยาลัยแถวๆนั้นอะไรเงี้ย เห็นเขาก็กรี๊ด คือกรี๊ดแบบดังมากอะ เราก็ตกใจเขากรี๊ดเราเหรออะไรเงี้ย คือไม่รู้จริงๆนะคะ แล้วก็ยืนงงอยู่สักพักนึง แล้วเขาก็วิ่งมา คือวิ่งมาทั้งกลุ่มเลยประมาณแบบเยอะมากเหมือนกัน
อ่า เอาแล้วพี่อุ้ยทำไง
ผู้จัดการก็คว้ามือแล้วก็วิ่งหนีอะ
เอาวิ่งหนีเขาเลย
ก็ไม่รู้ทำไมวิ่งหนีเหมือนกัน แต่แบบว่ารปภ.เขาก็วิ่งตาม ก็วิ่งกันอย่างเงี้ย
อ่า
ไล่กันวนอยู่อย่างเงี้ย
เอาวิ่งกันไปอย่างเงี้ยตาม โอ้โหโอ้โห
ก็ ก็เลยเป็นเรื่องแซวกันตั้งแต่นั้นมา
อ่าแล้วปัจจุบันตอนนี้ไม่ทราบพี่อุ้ยทำอะไรอยู่
ค่ะ ตอนนี้บริหารคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ค่ะ
อ๋ออ่าแล้วงานร้องเพลงล่ะครับ
ร้องเพลงจริงๆก็ร้องเพลงอยู่เพียงแต่ว่าพอช่วงเวลาที่จัดงานไม่ได้ก็ต้องต้อง หลบไปอยู่บ้านเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จัดรายการวิทยุก็ยังจัดรายการจากบ้านได้
อ่า ครับและถ้าอยากให้พี่อุ้ยฝากช่องทางการติดตามสำหรับพี่อุ้ยสักนิดนึงครับ
ไม่ค่ะ ก็จะมี ไอ จี ก็จะเป็นอุ้ย underscore รวิวรรณนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะเข้าไปที่ Facebook ก็จะเป็นเพจชื่อรวิวรรณจินดานะคะ ได้เลย
ขอบคุณพี่อุ้ยรวิวรรณจินดาครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.